พัก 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 จงทำดี จงทำดี จงทำดี
เราจะทำดี จะทำดี จะทำดี
ขอตัวแทนเชิญธงชาติสองนาย
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยร่วมไม้ รักสมัคคี ไทยนิรักสงบ แต่รบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้คนที สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตรี พระโลกเดชะไทย พระวีวิชัยชโย Sambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Saṅghaṃ namāmi.
Saṅghaṃ namāmi.
นิ่ง เริ่มปฏิบัติ สวมหมวก ของลูกน้องในหมู่ของตัวเอง ปฏิบัติ
หมาย ที่ได้รับมอบหมายให้ตัวเล็กหมวกสีแดงเรียบร้อยดีครับ จากนั้นได้รับมอบหมายให้ตัวเล็กหมวกเหลือง ปรากฏว่าเรียบร้อยดีครับ
พัก พัก แพ็ค ตรง นั่งลงได้ วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียน เดี๋ยวคุณครูจะนำน้องเข้าสู่บทเรียน เราจะมานำเข้าสู่บทเรียนด้วยเสียงเพลงที่มีชื่อว่า และพร้อมแล้วชูมือขึ้นมาตั้งฉากสองรอบพร้อมกัน นะคะ คุณครูรุ่งทิพย์จะทำการทบทวนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ เราเรียนเรื่องอะไรคะ กฎและคำปฏิญาณของลูกเสือสำรอง ไหนเรามาท่องกฎพร้อมกัน
คำปฏิญาณของลูกเสือสำรอง ข้อ 1 ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน
ไปมาดูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร วันนี้คุณครูจะมาสอนน้องเรื่องเงื่อน เงื่อนนี้มีชื่อว่าเงื่อนอะไรคะ
เงื่อนสายธนู
เงื่อนอะไรนะ
เงื่อนบ่วงสายธนู
ทีนี้มาดูนะคะ เขาบอกว่าเงื่อนบ่วงสายธนูเนี่ยมีวิธี มีขั้นตอนในการทำทั้งหมดสามขั้นตอน ลองดูนะ วิธีที่ 1 เขาบอกว่าทำบ่วงนอกตัว ขั้นตอนที่ 1 ขดเชือกเป็นบ่วง ใช้มือข้างซ้าย ภาพเป็นวงกลม เหมือนบ่วงถือปลายทั้งสองด้าน ขั้นตอนที่สองวางมือจับเชือกกดเข้าในบ่วงลอดจากด้านหลัง ขั้นตอนที่สามจับเชือกอ้อมด้านหลังเลข6แล้วสอดปลายลงในบ่วงหัวเลข6จัดเงื่อนให้แน่นและให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะมาฝึกปฏิบัติกัน คุณครูจะแจกเชือกให้น้องคนละหนึ่งเส้น ส่งต่อไป หนึ่งทำบ่วงรอบตัว นี้โลก ไหม ร้อยยัง เงื่อนนี้มีชื่อว่าเงื่อนอะไรนะ
วงสายธนู
เก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อย ต่อไปนะคะจะเป็นนิทานอีสปสอนใจ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าห่านกับไข่ทองคำ พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ พร้อมแล้วปรบมือแบบลูกเสือ เอามือขวาทับมือซ้าย ฟังนะคะ ชายชราผู้หนึ่งมีฐานะยากจน สมบัติทั้งหมดที่เขามี คือบ้านเก่าๆหลังหนึ่งกับแม่ห่านตัวหนึ่งเท่านั้นนะคะ แม่ห่านจะออกไข่วันละฟอง เพื่อให้เขานำไปขายที่ตลาดทุกวัน อยู่มาวันหนึ่งแม่ห่านนึกสงสาร จึงออกไข่ทองคำหนึ่งฟองให้แก่ชายชรา ใจดีมาก ชายชราใจดีมาก รีบนำไข่ทองคำไปขายได้เงินมากมายทำให้ฐานะดีขึ้น แต่ชายชรายังไม่พอใจ เกิดความโลภอยากได้ไข่ทองคำหลายๆใบ ในคราวเดียวกัน ชายชราคิดว่า ท้องของห่านน่าจะมีไข่ทองคำ เหลืออยู่อีกมากมาย วันหนึ่งเขาจึงแอบย่องไปในเล้าห่านแล้วเอามีดที่เตรียมไว้ผ่าท้องห่านทันที แต่อนิจจานอกจากจะไม่พบไข่ทองคำเลยสักใบนะคะ แม่ห่านก็ตายลงนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชายชราผู้โลภมาก ไม่มีห่านหรือไม่มีแม้แต่ไข่ทองคำสักใบเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหาย มาเลยครับ และต้น นัดหมายนะคะ ชั่วโมงต่อไป วันพุธต่อไปนะคะ ให้น้องมาเจอกันที่โดมนี้เหมือนเดิม เข้าใจไหมคะ